สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับลูกไส้หลามาแล้วครับผม มื้อนี้มากับเมนูข้าวปุ้นซาวครับผม สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งครับผม นี่ต้มน้ำไว้ก่อนครับผม พอจะต้มน้ำแล้วก็ใส่เกลือครับผม ใส่ผงนัวนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้มันร้อนเลยครับผม ใส่ปรุงได้เลยครับผม พอจะใส่ไปสักพักผงนัวครับผม ผมอัศจรรย์ครับ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะครับผม ครับ ใส่เข้าไปนี่ของแซ่บเลยครับ ปลาแดกนัวนัวครับผม หรือปลาร้าครับผม บ้านผมเอิ้นปลาร้าครับผม ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ น้ำตาลนิดนึงครับผม ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็มีผักครับผม เครื่องมีข้าวปุ้นนะครับ ก็เอาน้ำที่ต้มไว้ครับผม ใส่เข้าไปครับผม แล้วก็ปรุงด้วยพริกป่นครับผม ไผมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดได้นะครับ ใส่หลายเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม